จัดไป150,000ได้ตามนี้เลย ได้อะไรบ้างมาดูกัน สวัสดีครับ ผมอิฐอีซูซุเมโทรชัยพฤกษ์นะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูรถมาดูรีวิวสั้นพร้อมโปรโมชั่นนะครับสำหรับคันข้างๆ ผมอันนี้เป็น MU-X ในรุ่น Elegant นะครับ จัดแต่งเต็มพร้อมชุดแต่ง Freeform V3 แบบนี้เลย มีโปรโมชั่นพิเศษดีๆ ให้ลูกค้าแน่นอนสำหรับคันนี้นะครับ เป็นสีเทาหรือว่าเงินไอซ์เบิร์กนะครับ จัดแต่งด้วยชุดแต่งของ Freeform V3 นะครับ เป็นเซ็ตเต็มเลย คันนี้ปลายทางอยู่ขอนแก่นนู่นเจอทักทายกันได้นะครับ อย่างที่บอกนะครับสำหรับในเซ็ต Freeform V3 สำหรับของผมเนี่ยฮิตมากนะ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวใหม่ เป็นเซ็ตใหญ่หน้าเต็มมาเลยพร้อมกับไฟ daylight นะ ตัวนี้เป็นไฟ daylight ในส่วนของตัวชุดสเกิร์ตด้วย มีคิ้วซุ้มล้อ มีตัวกาบประตูข้างข้อบันได คาดเอวมีไฟสปอยเลอร์ทุกอย่างมีมาครบหมดนะครับ คันนี้พิเศษเสริมเพิ่มเติมมีตัว wrap หลังคาดำด้วย ลูกค้าเน้นโทนเข้มนะครับ คันนี้จัดโปรอยู่ที่150,000นะ แต่ว่าไม่รวม wrap หลังคาดำนะ ตัวนี้เป็นออปชั่นเสริม แต่ถ้าลูกค้าอยากได้รถแบบนี้พร้อมแต่งชุดแต่งแบบนี้ เอาไปเลย150,000 150,000 200,000 250,000 300,000เรามี rate ผ่อนให้ลูกค้าทุกคนนะ เดี๋ยวผมจะแจ้ง rate ผ่อนอีกทีหนึ่งท้ายคลิปนะครับ ได้เป็นแบบนี้ไปเลยนะ อย่างที่ผมบอก150,000มีพวกเซ็ตเบ้ามือฝาถัง พวกนี้มีให้ครบ ติดตั้งตัวกล้องบันทึกหน้าให้ด้วย แต่งครบๆจบแบบนี้ที่นี่จัดให้นะครับ พวกสครับเพจกันรอยประตู กล้องบันทึกหน้า กันศาสตร์สวยๆ งามๆ พวกนี้เราจัดเต็มให้หมด นี่คาดเอวมีไฟสวยๆ จากค่าย Freeform ตอนนี้ Freeform ก็มีคาดเอวมีไฟตัวใหม่มาแล้วด้วยนะ ก็อันนี้ยังเป็นตัวชุดตัวเก่าอยู่ เซตเต็มพวกนี้ก็จะมีในส่วนของตัวกันรอยท้ายมีอะไรพวกนี้มาให้ครบถ้วนนะครับ สำหรับรุ่น Elegant ตอนนี้ถ้าที่ผมมองนะ มันเป็นรุ่นที่คุ้มมากๆ ถ้าดาว 200,000 ผ่อนอยู่ที่ 17,300 กว่าบาทนะ ถ้าดาว 250,000 ค่างวดก็เหลือ 16,340 กว่าบาท หรือถ้างบไปที่ 300,000 ค่างวดก็เหลือ 15,400 กว่าบาท จัดไปตามนี้ เริ่มต้นตั้งแต่150,000เอาไปแบบนี้เลย อิดจัดให้ หรือว่าสนใจชุดแต่งชุดอื่นๆ โปรโมชั่นอื่นๆ ทักทายมาสอบถามกันได้นะสำหรับคันนี้เดี๋ยวผมเตรียมตัวไปส่งมอบแล้ว คันนี้ปลายทางอยู่ นู่นอุบลรัตน์ขอนแก่น จัดการให้นะครับ สวยๆแบบนี้ทักหาอิดเดี๋ยวอิดจัดให้นะครับ พร้อมโปรโมชั่นดีๆ หลังๆมาไม่ค่อยได้ลงโปรโมชั่น ลูกค้าเงียบเลย ช่วงนี้ลงโปรโมชั่นแล้วนะครับ จัดพร้อมอย่างนี้เลยนะ150,000 200,000 250,000 300,000ชอบ rate ไหนหรือว่างบประมาณเท่าไหร่มาคุยกันได้นะครับ พิเศษกว่านี้ทักหากันมามีให้แน่นอน วันนี้อิดฝากไว้ด้วยสำหรับอีกหนึ่งคันนะครับ Elegant แต่งสวยๆแบบนี้ สวัสดีครับ